มันมีผลกระทบอย่างสำคัญ อย่างชนิดที่เรียกได้ว่า อาจจะ ปราศจากการมองอย่างรอบ เพราะฉะนั้น ทฤษฎีของเคลเซนจึงเตือน เพราะมันจะเกิดผลที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เกิดผลประหลาดนี้อังกฤษก็รับไปใช้ในการตีความว่าก็ได้ ความจริงแล้วมันอยู่ที่เจตนารมณ์ของกฎหมายคือ อย่าผ่านสนามนั้น เพราะว่าไม่ต้องการให้ สนามถูกทำลาย ขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของกฎหมายต่างหาก กระบวนการใน หมายความว่าอะไร หมายความว่า สังเป็นประเทศทุนนิยม ประเทศทุนนิยม บอกท่านไม่ได้รับความเชื่อถือเป็นอันขาด ถ้าท่านล้วนแล้วแต่เป็นลูกหนี้ของอังกฤษทั้งนั้น คิดของคนอังกฤษก็คือว่าคุณเป็นหนี้คุณต้องใช้ชีวิตของคนในสังคม คุณจะไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย ถ้าคุณไม่เป็นหนี้ กระบวนการฟื้นฟูกิจการ หมายความว่าอะไร?